สวัสดีครับ สวัสดีเด้อครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้อยู่กับวัดปู่สายเขมรครับพี่น้อง ครับผม รถติดลมครับท่านผู้ชมครับ
เบอร์โทรสนใจติดต่อได้เบอร์โทร
ครับท่านผู้ชมเอามาซอยกันเด้อครับพี่น้องนี่ครับ
เออเบอร์โทร รถน้ำแข็งติดต่อได้
ปู โอ้ทะเบียนปูทะเบียนงามบ่ครับ
ศูนย์สี่สอง เอ้ยปูน่ะบ่มากักตัวเว้ย
บ่มาครับ
มันอยู่บ่มาจังซี่บ่นี่บ่
โอ้เด็กทะเบียนงาม
ฮะบ่เฮานี่นะ
อันนี้ก็ปู
อยู่บ่มาอยู่นี่บ่สามตัวข้างหน้านี่บ่
สามตัวหน้าเนี่ยบ่ปู
เออกับสามตัวท้ายนี่บ่ฮะ
ครับ <laughs> เอาอันนี้บ่มักบ่ครับทั้งหน้านี่ปู
อ่ะ บ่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 มักทะเบียนบ่มักแต่ว่ามักเบอร์โทรพี่
ครับโอ้หาแปดที่งามแต่
เหตุการณ์บ่คาดฝัน
นะ
ครับท่านผู้ชมครับรถติดลมนะครับพี่น้อง
ให้ออกเบาเขามาให้พอดี
เป็นได้แล้วครับพี่น้องครับรวมพลังรวมใจกันครับท่านผู้ชม นี่ครับ ดินลมครับ เดี๋ยวบ่าวเถาจะพาเขาไปรับชมแนวทางน้ำปูสายเขมรเด้อครับท่านผู้ชมพี่น้อง ครับว่าโค้งสุดท้าย ปูจะเน้นตัวไหนเนาะครับเนาะครับ ครับผม <laughs> ครับ นี่แหละครับผม <laughs> ขึ้นได้เรียบร้อยแล้วครับนมัสการครับปู
เอออ่าสาธุไปเรื่อยใช่
ครับผม
กราบนมัสการครับ
นั่นเหรอ
ค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
ครับจอเข้ามาเลยที่ปูครับผม
อืม
กับไก่เข้ามาแล้วครับ
ไปมาก
ครับพาย เอฟ ซี แฟนคลับทั้งสองนะครับเนาะครับ
มันคือมันคืออะไรเว้ย
กับทีมงานแหละครับพี่น้อง
มันมีสามที่เอ็ดมือเว้ยเว้ย
ครับผม
มันที่สามที่สองมันกว่าพอดี
ค่ะ
<laughs> ครับปู
ของที่สามที่สองมันออกวันที่สามที่หกสามที่หกมือบ่
เอาปู
อุ้ยสามสิบเอ็ดมื้อค่ะ
สามสิบเอ็ดครับปู
สามสิบเอ็ด
ครับ
ค่ะ
สามสิบเอ็ดกับสามสิบหกเนาะ
สามสิบเอ็ดกับสามสิบหกปู
เออ
ท่านผู้ชมปูปูสามเอ็ดกับสามหกเอาปู
อืม
ยังยืนยันในชุดในตารางมั้ครับผม
จะล่างคือเรา
ยังยืนยันในชุดในตาราง
แมันกระแสได้ดังมากทางเครื่องนี้แต่ล่างอย่างเดียว
ครับ อืม
อืมหนึ่งปีหลุดสองครั้งนี่ปูยังยืนยันในตารางเพราะว่ามันหลุดเจอหนึ่งฟันเก่าหาออกเก่าซี
ครับ อืม
พอของปูหัวกระหลุดบ่ง่ายจ้ะหนึ่งปีหลุดสองครั้งคันในตารางคันบ่มีแต่ล่างออกตัวไหนมาปูกับบ่ได้ว่านํ
ครับ ครับปู
เอฟ ซี ก็จะเฝ้าเครียดให้ปูแอดมินก็จะเฝ้าเครียดให้ปู
ครับ
ค่ะปู่
มันเป็นแค่หมึกและปลายปากกาเป็นแค่สูตรคำนวณ
ครับ บอไปตามกระแสเลขดังเนาะปูเนาะ
บ่ไป
ครับ
พระองค์นี้จังได้กับบ่ไป
ครับ
สี่สิบห้าสิบปีนี่บ่ไปน้ำกระแสอื่นเอาแต่เจ้าสิจบมาจากทางไหน
ครับ
เพราะเขากับด็อกเตอร์เฮือนนั่นแหละ
อ่า
ไปปากกา
ครับยังยืนยันในชุดในตารางเลยครับท่านผู้ชมพี่น้อง
มา อ่าในในในแต่ล่างคือเรา
ครับ
ของปูก็ยังยืนยันในแต่ล่าง
ครับเน้นย้ำมาปู
ฮะ
เน้นย้ำให้บ่ครับ
บ่ปูท่านย้ำให้เด้
เอาปูคืออ่าสวดยังก่อนครับ
ตรวจเงินล้อหา
สวดรอห้าสวดเหรียญรอห้าครับ
เงิน เหรียญรอห้าที่มาตรวจครั้งก่อนตั้งแต่วันที่สิบสองเมษาเพิ่นหัวก็มาอีกวัน
ครับ ครับปู
สิบสองเมษายนได้เก้าหนึ่งเก้ากับแปดห้า
ครับ
มันออกเก้าหนึ่งเก้ากับห้าแปด
โอ้
สิบสองเมษาเบาเถาบ้านในมาเนาะ
ยังครับปูยัง
นี่ งวดนี้มาอีกรอบที่สอง
รอบที่สอง
เป็นรอบที่สอง
ครับ
เรียนนี่เด้
อืม
เออ ถิ่มไม่ใช่ถิ่มไม่ตัวที่ตัวเดียวเรียนบ่หาเห็นรู้บ่ว่านี่
เหรียญที่เอามาสวดบ่ครับปู เอาถ่ายรับชมน้ำกันครับท่านผู้ชมพี่น้อง
มันอย่างปูคือจ่องคักจ่องแน่เลยเจ้าค่ะ
<laughs> เพ่งเห็นตัวเลขบ่ปู
เพ่งคักไปค่ะปู
โอ้
เพ่งมันจะเห็น ชัดๆเลยบ่ปู
สองสี่หกศูนย์
นี่ครับ
สวดเมื่อใดค่ะปูเนี่ย
วังหนึ่งนี่เดียวนี่ห้อนจน
โอ้สดสดร้อนๆเลยเนาะค่ะปู
พูดนะคันบ่ค่าอยู่รถนี่เฮียกี่ตัว
ครับ อ๋อนี่เนาะเหรียญเนาะปูเนาะครับ
อืมอืม
ครับพศสองสี่
หกศูนย์
หกศูนย์นี่ครับท่านผู้ชม
เอาตัวนี้แหละไม่ต้องไปเอาตัวไกลอ่ะ
ครับ
ค่ะ
เหรียญช้างสามเสียนนะครับปู
อืมอ๋อทั้งนั้นเห็นบ่
ครับ
ทั้งนี้บ่เห็นครับ
อืมเดี๋ยวใจเย็นๆเบาเท่าโอ้
<laughs> คนฟ้า
เบาขวนฟ้า
ค่ะเห็นแล้วค่ะปู
อืม
ค่ะ
เอาขวนฟ้าจะยกขึ้นสูงแล้วจะเห็นหน้าปู
ครับ
ยังบ่เห็นครับยังบ่เห็นครับ
เจ๊ บ่หยอกคือหลายเห็นหัวไปแล้วดอก
อ่า ครับ
เป็นร้อยกว่าปีเนาะร้อยห้าปีมั้งครับ
บ่ฮู้จักปูไรตัวคณิตศาสตร์
ปู่ทำพิธี
นี่ทำพิธีสวดออกมาแล้วนี่เอาให้เพิ่นเบิ่งบ่อยนะ
ครับปู อ๋อครับ
นี่นี่นี่เอาตัวนี้เพิ่นเบิ่งก่อนนี่
ครับปู
อืม
อืม
นี่นี่ เอฟที่จีนไหนแอดมินจีนไหนพิจารณาเบิ่ง
ครับ
แล้ววังนึงนี่เวลานี่ตอนนี้
ปู
อืมว่า
เห็นชัดนะปูเนาะ
อืม
ศูนย์เก้าสามหรือเปล่าปู
จะเอาแต่จิตดี
ครับ เป็นไปได้นะปูเนาะ
อืม
ครับ
อ่าเบ้าเท่าตีไปเก้าสามเจ้าว่าปูสายเขมิ้นดับเพราะเก้าสามจักอยู่บ่อยู่
ค่ะ
ดังมาโดนเรียก
แต่ว่าแม่หมูว่าเป็นหกสาม
ครับ
เบิดเท่านั้น
อ่า
ศูนย์หกสามเนาะ
คันบ่ออกหกสามบ่มีหมองออกเรียกกัน
ศูนย์หกสามอ่าครับ
แม่นบ่ค่ะปู
เบิดเท่านั้นน่ะ
ท่านผู้ชม
เพราะว่าลอตเตอรี่อยู่นี่ ลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นไปตุ้มมาไปเบิดแล้วหกสามจักไปเลยตีติ้ดเนี่ย
โอ ครับปู
คันออกหกสามว่ะคันบ่ออกนี่ครับ
อืม
อยู่ทำไม่ได้ที่เขาน่ะ
ค่ะ
ไม่ได้ออกเพราะว่าข้าในพรรษา
ครับ
ไปไหนบ่ได้ทุดงบ่เป็นไปเอาก้อนไว้เลยนี่ตัวนี้
ตรงกับชุดในตารางเนาะปูเนาะ
เออปูให้ไปก้อนแล้วนี่ไปแล้วนี่
โอ้ค่ะ
ครับ
อืม
นี่
อืม
ปูเฮ็ดไว้ตั้งแต่มือแรก
อืมครับ
ค่ะ
นี่ครับ
อืม
ตรงกับชุดในตารางนะครับพี่น้องเห็นชัดเจนไหมครับผม
มา
อ่า นี่ครับ หกสามหกศูนย์
อืมนี่เห็นไหม เรียกสวดมีสาม
ครับ
มีศูนย์
ครับ
มีหก
ครับปู
ตัวนี้เลยตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้กลับมาเบิ้ง
ค่ะ
ครับ
กลับมาเบิ้งขั้นกลับลงมาเป็นหนึ่ง
อ๋อนี่บ่ครับสามหนึ่งศูนย์นี่บ่ครับ
อืม
แม่
ครับ
อืม อืม
อืม
รับตัวหนึ่งลงมาเป็นหกหนึ่ง
อืม เป็น
ไงมึงผู้ใหญ่เข้าศูนย์เข้าไป กลับไปกลับมาอีกที่เราเห็น้ไหม
โอ ครับก็จะกลายไปเป็นสามหนึ่งศูนย์นะปูเนาะ
อืม
อืม
ครับนี่ชุดที่ท่านผู้ชม
น่ะ
สามเก้าศูนย์ตัวบุญ
ครับ อ่านี่ครับ
อืม
ศูนย์หกสาม สามหนึ่งศูนย์นะครับเนาะเป็นไปได้กับเบิ่งเอาเด้อครับพี่น้อง
อืม
นี่ครับ หกสามหกหนึ่งหกศูนย์เนาะปูเนาะ
นั่น ได้ตามนั่น
ครับเลขสวด เลขสวดอ่าเหรียญเนาะพี่น้องครับเหรียญโบราณ
แต่ตัวนี้ปล่อยไป
ครับเหรียญโลหะ ครับ
ปล่อยไปแล้ว ที่เรียกบ่มีผู้เห็นบ่ทันเห็นดอกไปมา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 ทะเลาะกันหลายพวกไป
อืม
ครับ
ไปทะเลาะหลายครับครูบาอาจารย์เพื่อนหลายตัวนี้ก็แม่นมันไปทะเลาะกันหลายเอาไปมาปูได้ตัดสินใจปูบ่อยากได้ดอก
ค่ะ
เอาครับ
ปูก็เลยเปลี่ยนไปตัวคันว่าปูเปลี่ยนไปตัวใหม่ปูให้ลูกศิษย์ไปซื้อรถตัวนี้ไว้คันว่าเปลี่ยนไปตัวใหม่ก็ยังมาต่ำกันอีกอยู่กับตัว
ครับ อ่า
ค่ะ
ครับผม
เปลี่ยนตัวนี้ไปก็ยังมาต่ำบัดนี้ปูเปลี่ยนตัวใหม่คือเขา
<laughs> ครับ เอาตัวนี้ตัวนี้ก็เปลี่ยนอีกบ่ปูเอาชุดนี้ไหมครับ
ฮะ บ่บ่เปลี่ยนจนบ่เปลี่ยน
เอาชุดนี้ยังยังหนีมาปู
อ่า
ชุดนี้เป็นชุดไหนปูฟันโค้งสุดท้ายหรือจังไหน
ตัวนี้
ครับ
ตัวนี้ก็ให้เฮาเบิ่งซะก่อนแต่ว่าปูว่า
ครับปู
ปูเคยเรียนว่าเลขหลักเลขหลัก เลขหลักมันของปูมันอยู่เนาะ
ครับ
ครับ
ตามหลักที่เฮาเบิ่งกันมา
ค่ะ
ครับปู
หลักสิบปูคืออยู่แต่ตัว เอฟ ซี ต้องใส่ดุลพินิจว่าคือปูบ่ทันลงให้ดอกว่าตัวเต็มตัวหยัง
ครับ
ปูก็มักอยู่นี่ล่ะ เนี่ย แต่เอาตัวนี้นี่เห็นบ่นี่ตัวตรงมันนี่ตัวตรงมันนี่ตัวตรงมันเลยเนี่ย
ครับ อื ม
เนี่ยตัวตรงมัน ขั้นเพื่อนนี่รุดไป
เอา
เข้าใจว่า
ครับ
ขั้นเพื่อนนี่รุดไป
อืม
ที่มานี่ปั้งเลยเนี่ย้
โอ ครับ
เป็นหกหนึ่งทันทีแล้วค่ะ
ขั้น ขั้นเพื่อนนี่รุดปั๊บ
ครับ
ติดตัวนี้ทันที
เอากลับมาชนกันนี่ปู
ค่ะ
แมน
นี่ครับ
นั่นน่ะ
สามหกหกสาม
มาชนกันกับเลขสวด
ครับตรงกับเลขสวด
อืม
เอาละปู
ฮะมา
คือว่าจะเปลี่ยนเป็นตัวไหนอีก
หืม ปูน่ะ
ครับ
อย่าฟ้าวอยู่ใจเย็น
<laughs> เอาคือจะว่าจะเปลี่ยนไปหลาย เอฟ ซี จะบอกคือจะบ่หลายตัวบ่ปู เอฟ ซี จะบ่ว่าบ่
บ่หลายบ่หลาย
ครับผม
ปูสิเปลี่ยนอยู่
<laughs>
ยังสิจันลงไปน่ะ
ห้างจะ ครับ
อืม
อ่า ครับ
อืมยังสิจ่อลงไป
ห้างจะจ่อให้มาปู
ผมเอฟซีแอดมินเฮา
ครับ
ครับ
ปูยังยืนยันอยู่ในนี่คือเก่า
อยู่ในตาราง
อยู่ในช่องตารางสี่เหลี่ยมถ้าบ่มักที่ปูจับคู่ให้เอาตัวนี้ไปวิ่นน้ำกัน
ครับผม ครับ
ไปวิ่นใจน้ำกัน
ครับโอ้
คือปูยืนสามเจ็ดหกปูก็ยืนให้แล้วหกเจ็ดสาม
ครับ
ขั้นตามหลักของปูมา
ชุดสามตัวนี่เปลี่ยนมันมาปู ชุดสามตัวเนี่ย
ที่แรกไปแล้ว
ครับ
มันแบบไปตามกันหลาย
ครับ
ตัวนี้เอาไปตั้งแต่โอ้หลายมือแล้ว
อ่าครับผม
อันนี้เบาเสาได้ไป
ย่างปูเน้นบ่ครับตัวนี้ชุดเนี่ย
ฮะ เนี่ย
ย่างครับ
อืม ปูเน้นในนี้
ครับใน
ออก
สี่หนึ่งเจ็ดก็อยู่ในตารางเนาะปูเนาะ
นี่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 สี่หนึ่งเจ็ดเนี่ย
ครับผม
อืมครับ
ครับ
เจ็ด หนึ่งสี่หือสี่เจ็ดหนึ่ง
ครับผม
อ่า
อ
อยู่ในนี่
ืม
สาม หนึ่ง ศูนย์มันบ่
ครับ
เลขตาราง ศูนย์หกสาม ศูนย์หกสามวนกันเบิดอยู่ในตาราง
ครับ อืมครับปู
กูว่าคันเลขแค่ตารางกับเลขสวดตรงตัวไหนเอามันคือมันบ่มีเปลี่ยน
ครับ
ค่ะ
อืม
เอฟซีเฮาเอาไปจับเลย
เอาไปจับเลยนะปูเนาะ
เอาไปจับเลยอยู่เล่นนี่
ครับ
บ่ต้องไปเฮือตามกระแสเลขที่มา ปูฮู้จัก โคตร นครนายกบ่ เพิ่นเพิ่นสัญจรไป
ครับชั้นจรแม่นครับ
ไปนครนายกกันบ่
ครับ
โคตรฮู้จักเบิดอยู่โต อืมฮู้จักเบิดอยู่กันสิบอกไปก็
ครับ
ชื่อบ่เบิดมันหลาย
เจ็ดสองตัวนี้สูตรเนาะปู
นี่นี่ขั้นตามสูตรมานี่
ห้าหกเจ็ดแปดนะปูเนาะ
ห้าหกเจ็ดแปดคือเป็นเลขหลักยืนหลักสิบ
เป็นเลขลักยืน
ห้าหกเจ็ดแปดคือหลักสิบบนอย่างเดียว
ครับผม ครับ อืม
อ่า
หนึ่งสองสามสี่เป็นหลักหน่วยบ่ปู
เป็นหลักหน่วยบนอย่างเดียว
เอาปู ถามมาเลขเลขที่ดังไงเจ็ดสองมีโอกาสมาได้
มีมาได้
มีมาได้
มาได้แต่ว่าขั้นตามสูตรเด้
ครับ ตามสูตรครับปู
อืมขั้นตามสูตรเจ็ดกับสามไม่มาคู่กัน
ครับ
หกกับสองไม่มาคู่กัน
อืม
หนึ่งกับห้าไม่มาคู่กันสี่กับแปดไม่มาคู่กัน
ครับ
ขั้นมันตรงขั้นออกเฉียงนี่ได้ ขั้นรุดตัวนี้ปั๊บ เจ็ดสองเนี่ยขั้นบ่ออกเจ็ดสองติดเจ็ดสี่ทันที
โอ้
ขั้นบ่ติดเจ็ดสี่ติดเจ็ดหนึ่งกับหกหนึ่งโป้ง
ครับปู กายุในชุดตารางปูเลยนะครับเนาะเอา
อยู่ในตารางคือเก่า
ครับท่านผู้ชมครับแคปหน้าจอครับ
คือย้ำในนี่คือเก่า
ยังยืนยันชุดในตารางครับสามตัวสามตัว
อืม แต่ว่า
ปูเปลี่ยนมาตัวนี้เนาะปูเนาะสามตัวเปลี่ยนมาสี่หนึ่งเจ็ดหนึ่งปู
บัดนี้ เดี๋ยว เดี๋ยวจะเป่าเป่าเสาเป่า
ครับ
คืออยู่นี่มในตาราง
ฟันที่เจ็ดหนึ่งกับเจ็ดสี่เนาะปูเนาะ
นี่มีเท่านี้
ชุดสามตัวเด้อปูสี่หนึ่งเจ็ดป่ะครับ
อืม สี่หนึ่งเจ็ด
สี่หนึ่งเจ็ด
สี่เจ็ดหนึ่ง
สี่เจ็ดหนึ่งอ๋อ
ตรงตรงได้ขั้นสี่เจ็ดหนึ่งคือหลักสิบของปู
นี่ครับท่านผู้ชม ครับ
ค่ะอืม
นี่ครับเจ็ดอยู่หลักสิบ
ขั้นปูว่า ถ้าเจ็ดหนึ่ง เจ็ดหนึ่งบ่มาติดหกหนึ่งทันที
อ่า
ค่ะปู
ปูสีย้ำเลยนี่
ครับ
มันคือหลักสิบหกกับเจ็ดคือหลักสิบบนนี่
ครับปู
ขั้นบ่มาเจ็ดหนึ่งจะติด หกหนึ่ง
ครับผม
แต่ว่าปูกับมา
แคปหน้าจอครับท่านผู้ชมครับนี่ครับผมครับเลขสวดนะครับเนาะเหรียญโบราณครับเหรียญล่อหาเด้อครับพี่น้องนี่ครับเห็นชัดเจนครับผม ศูนย์หกสามนะครับเนาะแล้วแต่นะครับผู้ใดจะเห็นเป็นสามหนึ่งศูนย์กลับได้ครับผม
รับได้
นี่ครับ
อืมได้
แล้วก็หกสามหกหนึ่งหกศูนย์ก็ตรงกับชุดในตารางเด้อครับท่านผู้ชมนี่ครับชุดในตารางปู่ยังไม่เปลี่ยนแปลงสามตัวครับปูวา
หมดเกิน
เน้นมา สี่เจ็ดหนึ่งนะครับนี่ครับปูวาเจ็ดอยู่หลักสิบครับพี่น้องชุดที่ปูตัดมาให้ชัดเจนนี่ครับ ชุดนี้ล่างเป็นล่างบนเป็นบน
อืม
สามห้าสามหกสังเกตสามหกตรงกันกับอ่าเลขสวดด้วยครับพี่น้องนี่ชุดในตารางกับแคปเอาครับท่านผู้ชม
อืมรอหาว่าบ่เชื่อกัน
นี่ครับผม
ตรวจไปบ่ยังไง
<laughs> ครับเอาครับตามนี้ครับท่านผู้ชมพี่น้อง
อืม
หกสามเจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่
อืม
ครับตัวเน้น
นะ
ครับเอากราบขอบคุณขอบคุณปูเด้อครับ
นะ เอาสาธุ
ครับสุขภาพร่างกายแข็งแรง
มื้อนี้ก็หัวจะวันที่
อ่าสุขุสุขคนครับผมครับเงินไหลน่องท่องในเขาสุขคนครับ
อืม ใกล้ๆมือเด้อมือยืนยัน คือตอนวันพงอีหลีบัตรมันสิออก
ครับปู
แต่ว่าคันหาโมงแรงมาบอก
<laughs> พอกันคลิปหน้าครับพี่น้องคลิปนี้บ้าวเถา
หูเบิดทุกคน ผู้ที่บอกตอนที่ว่า
สวัสดีครับ